น้องนุ่มๆคะพี่ไปเลาะต่อมน้ำเหลืองมาชามากเลยนะ จะหายไหมหรือว่าจะไม่หายนะ น้องนุ่มๆอยากจะบอกว่าหายชาได้ค่ะ แต่ใครจะหายไวหายช้าหรือไม่หายนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าตอนที่เราผ่าตัดเนี่ยเราไปกระทบกระเทือนมันมากไหม หรือว่ามีการที่เขาเรียกว่าดึงรั้งระหว่างการผ่าตัดเนี่ยมากน้อยขนาดไหนนะ แต่บอกเลยค่ะว่าถ้าใครมีการบาดเจ็บเนาะของเส้นประสาทตรงที่มันใกล้ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยน้อยเนี่ยมันก็จะหายไวนะคะ แล้วก็กลับมาเป็นปกติได้เนาะอาจจะเป็นจำนวนเดือนเลย สาม เดือนขึ้นไปบางคน หก เดือนแล้วก็เริ่มดีขึ้นนะคะ ส่วนใครนะคะที่แบบว่าไม่หายชานะ แต่บอกเลยว่าไม่พิการแน่นอนค่ะ เราอ่ะจะค่อยๆคุ้นชินเนาะกับเรื่องอาการชา แต่ยังยกแขนนะคะ เอาแขนไปตากผ้าทำงานบ้านได้หมดรีดผงรีดผ้าได้หมดนะคะ เพราะว่าอะไรพี่ๆเหล่านี้เกิดจากการที่บางทีเนี่ยอาจารย์หมอต้องพิจารณาเนาะตัดเส้นประสาทตรงนี้ออกเพราะมันใกล้ต่อมน้ำเหลืองมากค่ะ ใครเข้าใจแล้วพิมพ์โอเคเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย